สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้อยากจะมาพูดถึงโปรเจกต์ เอ ไอ และก็เหรียญที่เกี่ยวข้องกันหน่อยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับเขาเป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อที่จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ก็พูดถึงเหรียญของตัว เอ ไอ นั้นเนี่ยจริงๆเรื่องของตัวโปรเจกต์ เอ ไอ นั้นเนี่ยก็เกี่ยวข้องนะครับกับทาง Elon Musk ด้วยเหมือนกันนะที่เขาเองก็ให้ความสำคัญเหมือนกันนะครับโดยเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยสำนักข่าว Wall Street Journal นะก็ มีการเปิดเผยนะว่าทาง Elon Musk เนี่ยได้ยื่นเอกสารนะสำหรับที่จะ ก่อตั้งบริษัทใหม่นะครับที่สำนักงานของรัฐเนวาดาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับที่จะเน้นในการทำงานด้านปัญญาประดิษฐ์โดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งตามเอกสารที่ยื่นให้กับหน่วยงานของรัฐเนวาดานั้นเนี่ยก็ระบุนะว่าตัวทาง Elon Musk นั้นเนี่ยจะรับตำแหน่งเป็น Direct Director นะครับโดยมีรายงานนะจากทางเว็บไซต์ Business Insight ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งก็บอกว่า Musk นั้นเนี่ยได้ซื้อนะตัวชิปเซตกราฟิกนะหรือว่าตัว จี พี ยู นะครับจำนวนกว่าหมื่นชิ้นนะครับสำหรับที่จะสร้างตัว Generative เอ ไอ นะซึ่งก็เป็น เอ ไอ ประเภทหนึ่งนะครับที่สามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์จากข้อมูลนะและก็สร้างนวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่ คล้ายกับรูปแบบของชิ้นงานดั้งเดิมนะแต่ก็ไม่ใช่การทำซ้ำนะครับซึ่ง Generative เอ ไอ นั้นเนี่ยก็มีศักยภาพนะครับที่โดดเด่นนะในการสร้างสรรค์งานรูปแบบใหม่ๆนะครับเช่นการสร้าง คอนเทนต์นะผลิตวิดีโอนะรวมไปถึงงานวิจัยต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่า เอ ไอ นั้นเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้มากมายเลยนะครับแล้วก็แน่นอนนะว่าบริษัทใหม่นะของ Elon Musk นั้นเนี่ย ซึ่งถูกตั้งชื่อนะว่า เอ็กซ์ ดอท เอ ไอ นะก็มีจุดจุดมุ่งหมายนะที่จะแข่งขันนะกับ OpenAI นะครับที่มี product ที่โดดเด่นนะอย่างที่เพื่อนๆรู้กันก็คือ ChatGPT นั่นเองนะครับแต่เป้าหมายนะที่มีแต่เป้าหมายนะที่มีต่อการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ของทาง OpenAI และก็ เอ็กซ์ ดอท เอ ไอ นะนั้นเนี่ยก็คงจะแตกต่างกันพอสมควรนะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานั้นเนี่ยถ้าติดตามข่าวกันนะก็จะสังเกตเห็นนะว่าทาง Elon Musk เองนั้นเนี่ยได้ออกมาตำหนิเหมือนกันนะและก็เห็นแย้งนะกับแนวทางการพัฒนานะของทาง Open Source อย่างชัดเจนเหมือนกันนะ แม้ว่านะตัวเขาเองนั้นเนี่ยในอดีตนะจะเป็น จะเป็นผู้ก่อตั้งนะตัว Open Source เหมือนกันนะครับเมื่อปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมานะแต่ Elon Musk ก็ได้ออกจาก Open Source แล้วนะในช่วงประมาณปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมานะ ซึ่งเรียกว่าการที่ เอ ไอ นะกำลังถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องแบบนี้นั้นเนี่ยก็ยิ่งถือเป็นการเปิดโอกาสนะให้กับธุรกิจนะแล้วก็คนต่างๆนะครับที่สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีนี้นะครับช่วยในการทำงานให้ได้มากขึ้นนะและเมื่อรวม เอ ไอ นะครับเข้ากับเทคโนโลยีบล็อกเชนนะศักยภาพใหม่ๆนั้นเนี่ยก็เพิ่มขึ้นกับเทคโนโลยีบล็อกเชนเช่นกันนะครับเช่นการวิเคราะห์รูปแบบข้อมูลบล็อกเชนและตรวจจับกิจกรรมที่น่าสงสัยนะครับซึ่งก็จะช่วยลดการฉ้อโกงต่างๆได้นะครับและการใช้ เอ ไอ นะครับใน Smart Contract นั้นเนี่ยก็จะทำให้มั่นใจได้นะครับว่าการทำธุรกรรมนั้นเนี่ยเป็นไปตามกฎที่กำหนดไว้ล่วงหน้านะครับ ซึ่งตัว เอ ไอ Crypto นั้นเนี่ยก็มีความแตกต่างเหมือนกันนะ จากตัวคริปโตแบบอื่นๆในหลายๆในหลายๆด้านเช่นกันนะครับโดยประโยชน์หลักๆนะของทาง เอ ไอ Crypto นั้นเนี่ย ก็ มักจะมีแพลตฟอร์ม เอ ไอ นะครับ ในตัวนะที่ช่วยให้ผู้ใช้และให้ผู้สร้างนะครับและใช้แอปพลิเคชันที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ นั้นเนี่ย และเหรียญ เอ ไอ Crypto ค่อนข้างจะเป็นเหรียญรูปแบบใหม่นะครับโดยซึ่งถ้าอ้างอิงนะจากข้อมูลเว็บตัว Bybit ตรงนี้นะครับเขาเองนั้นเนี่ยได้เขียนบทความถึง ห้า รายชื่อเหรียญ เอ ไอ Crypto นะครับที่น่าจับตามองนะครับซึ่งผมจะลอง ไล่เรียงข้อมูลไปทีละเหรียญนะครับตามที่ทางเว็บไซต์ Bybit นั้นเนี่ยได้เขียนถึงนะครับก็คือตัวแรกนั้นเนี่ยก็เป็นตัวโปรเจกต์ Ocean Protocol นะครับ Ocean Protocol นั้นเนี่ยปัจจุบันนั้นเนี่ยก็มี Market Cap นะอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับ เหรียญนั้นเนี่ยมีข้อมูลราคามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วนะแล้วก็ ทำเคยทำ all time high ไว้นะที่ประมาณ หนึ่งจุดหกแปด เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อ Ocean นะเมื่อประมาณ เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปัจจุบันนั้นเนี่ยราคานะครับก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุด หนึ่งสี่ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ Ocean นะครับซึ่งตัว Ocean Protocol นั้นเนี่ยเป็น Open Source นะครับที่ช่วยให้บุคคลและก็ธุรกิจสามารถที่จะแลกเปลี่ยนและสร้างรายได้จากข้อมูลนะครับนอกจากนี้ยังให้บริการตามข้อมูลด้วยการ ช่วย ด้วยการช่วยให้ทั้งลูกค้าและก็ผู้ขายสามารถที่จะทำธุรกรรมได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยตัว Ocean Protocol ก็ยังมีความปลอดภัยและมีความโปร่งใสในการสร้างจัดเก็บนะครับและจัดการบริการตามข้อมูลนะครับและยังช่วยให้นักพัฒนานักพัฒนานะครับหรือว่า Developer เนี่ยสามารถที่จะสร้างแอปพลิเคชันนะครับที่ใช้ประโยชน์จากคุณสมบัติมากมายนะของตัว Ocean Protocol ได้ด้วยนะครับ Ocean Protocol เนี่ยมีเครื่องมือนะสำหรับวิเคราะห์ชุดข้อมูลขนาดใหญ่นะครับและสร้างแบบจำลองการคาดการณ์ อีกทั้งโปรโตคอลยัง ได้รับการออกแบบมาเพื่อรักษาความเป็นส่วนตัวนะครับทำให้ผู้ใช้สามารถควบคุมได้นะครับว่าใครบ้างนะที่สามารถเข้าถึงข้อมูลของตนเองได้นะครับในขณะที่ผู้ใช้ก็ยังคงได้รับประโยชน์นะจากข้อมูลนั้นด้วยนะครับนั่นก็คือเหรียญตัว เอ ไอ Crypto ตัวแรกนะที่เกี่ยวข้องกับตัว เอ ไอ นะ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ทาง บทความนะของเว็บไซต์ learn dot bybit เขาได้เขียนถึงนั่นเนี่ยก็คือตัว เฟด ดอท เอ ไอ นะครับซึ่งก็มี Market Cap อยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะปัจจุบันราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด เหรียญนะเคยทำ all time high ไว้นั้นเนี่ย ที่ประมาณเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า เหรียญนะ เหรียญนั้นเนี่ยมีข้อมูลราคามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับตามเว็บไซต์ CoinMarketCap นะครับ ซึ่งตัว เฟด ดอท เอ ไอ นั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นเครือข่ายบล็อกเชนแบบ Open Source นะครับซึ่งใช้ เอ ไอ แบบ Decentralized นะ เฟด ดอท เอ ไอ นั้นเนี่ยมีฟีเจอร์นะของ agent ข้อมูลบริการนะครับและและสินทรัพย์ดิจิทัลแบบ Decentralized นะครับที่สามารถ โต้ตอบกันนะเพื่อค้นหาเจรจานะครับและดำเนินการและดำเนินการบริการนะครับ เหรียญประจำเครือข่ายอย่างเฟดนั้นเนี่ยคือและคือสิ่งจูงใจนะครับสำหรับที่สำหรับผู้เข้าร่วมเครือข่ายนะครับโดยจะเรียกว่าเป็น utility coin นะครับที่จะอำนวยความสะดวกสะดวกนะในการทำธุรกรรมนะครับและ เรียกว่าให้เป็น reward นะครับสำหรับ miner นะครับ หรือว่า validator นะครับในการตรวจสอบบล็อกใหม่นะบนตัวบล็อกเชนนะครับ ตัวแพลตฟอร์มนี้นั้นเนี่ยยัง ให้เครื่องมือนะครับแก่ developer นะในการสร้าง autonomous agent นะครับที่สามารถโต้ตอบกับเครือข่ายได้นะครับแล้วก็ด้วยเหตุผลนี้เองนั้นเนี่ยทาง เฟด ดอท เอ ไอ นะจึงสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ตัวหลายๆอย่างได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นตัว Smart Home นะหรือว่าบ้านอัจฉริยะนะครับ Supply Chain นะครับการขนส่งนะครับแล้วก็ภาคส่วนอื่นๆอีกได้ด้วยนะครับ นั่นก็เป็นข้อมูลนะของตัว เฟด ดอท เอ ไอ นะครับอีกตัวหนึ่งนะก็คือตัว Singularity Net นะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์นะที่อยู่บนเครือข่ายของตัว Cardano นะครับก่อนหน้านี้เคยอยู่เครือข่ายของตัว Ethereum มาก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยมี Market Cap นะอยู่ในอันดับที่ เก้าสิบสองนะปัจจุบันราคาอยู่ที่ สามสิบเจ็ด เซนต์นะครับ ราคานั้นเนี่ยเคยทำ all time high นะตอนที่ถูก list มาเลยนะเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำ all time high ตอนนี้แล้วก็ย่อต่ำลงมานะแต่ว่า ล่าสุดนั้นเนี่ยก็คือทำ all time high ในช่วงเดือน กันยายนนะปี สองพันยี่สิบเอ็ดนะที่ประมาณ ศูนย์จุด หกสาม เซนต์นะครับปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด เซนต์นะ ซึ่งสำหรับตัว Singularity Net นั้นเนี่ยเป็นโปรโตคอล Open Source นะครับและ รวบรวมนะ Smart Contract นะครับสำหรับเครือข่าย Decentralized นะครับของบริการ เอ ไอ นะครับที่ประสานงานกันนะเพื่อช่วยให้ Developer นั้นสามารถที่จะสร้างรายได้นะครับจากบริการ เอ ไอ นะครับบนเครือข่ายนะครับมีเหรียญตัวโทเค็นที่ชื่อว่า เอ จี ไอ เอ็กซ์ นะเป็นเหรียญประจำโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ ส่วนซึ่งตัว Singularity Net เนี่ยจะช่วยนะให้นักพัฒนานักพัฒนาเนี่ยสามารถที่จะสร้างแอปพลิเคชัน เอ ไอ นะที่ โต้ตอบนะครับกับแอปพลิเคชันเครือข่ายอื่นๆได้นะครับดังนั้นสภาพแวดล้อมที่ทำงานร่วมกันนั้นเนี่ยจะสร้างนะแพลตฟอร์มที่มีแพลตฟอร์มนะที่มีประสิทธิภาพนะครับซึ่ง Developer สามารถที่จะค้นหานะครับซื้อหรือขายบริการ เอ ไอ ได้อย่างง่ายดายผ่านแพลตฟอร์มนี้ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะตัว Singularity Net นะครับยังมีการเข้าถึงนะตัวอัลกอริทึม เอ ไอ นะและแหล่งข้อมูลที่หลากหลายนะซึ่งจะช่วยให้ Developer สามารถสร้างแอปพลิเคชันนะที่ใช้ประโยชน์จากศักยภาพนะครับของตัว Machine Learning นะครับได้อย่างเต็มที่นะครับในขณะเดียวกันนะตัว Singularity Net นั้นเนี่ยยังช่วยนะครับให้องค์กรสามารถพัฒนาระบบ Multi Agent ที่ซับซ้อนด้วยวิธีที่ปลอดภัยและก็เชื่อถือได้ด้วยนะครับ นั่นก็เป็นตัว Singularity Net นะอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับที่ทางบทความของ Bybit นั้นเนี่ยได้พูดถึงนะก็คือตัว Deep Brain Chain นะปัจจุบันนั้นเนี่ยมี Market Cap อยู่หลังท้ายเหมือนกันนะท้ายๆเลยนะครับอยู่อันดับที่หนึ่งเอ่อ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ จุดศูนย์ศูนย์สามหก ตัว ดี บี ซี นะครับต่อดอลลาร์นะครับราคานั้นเนี่ยเรียกว่าต่ำมากนะตอน list มาแรกๆเนี่ยพุ่งสูงนะครับที่ ประมาณปี สองพันสิบแปด แล้วก็หลังจากนั้นตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมานะครับเรียกว่าย่อต่ำลงมาโดยตลอดนะครับ ผมจำได้ว่าคอต่างๆเนี่ยเคยทำ all time high กันประมาณช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเรียกว่า ไม่ได้ไม่ได้มี all time high ที่น่าตื่นเต้นเลยนะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่า โดยพื้นฐานนะโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้นั้นเนี่ยเขาบอกนะว่าเป็น เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะที่มีประสิทธิภาพสูงนะที่สามารถที่จะปรับขนาดหรือว่าสเกลได้อย่างไม่จำกัดนะโดยใช้แพลตฟอร์มการประมวลผล เอ ไอ ที่สร้างขึ้นบนบล็อกเชนนะครับซึ่งช่วยให้สามารถใช้ความสามารถ เอ ไอ ได้อย่างปลอดภัยเป็นส่วนตัวนะครับและก็มีความคุ้มค่านะแพลตฟอร์มดังกล่าวนะครับช่วยให้ Developer นะครับ เอ ไอ นะสามารถเช่าพลังการประมวลผลจากผู้ใช้รายอื่นนะครับบนเครือข่ายนะและชำระเงินนะครับด้วยเหรียญตัว ดี บี ซี นะครับซึ่งก็เป็นโทเค็นหลักของเขานะ ซึ่งก็จะช่วยลดต้นทุนนะครับในการใช้งานแอปพลิเคชัน เอ ไอ ได้นะครับนอกจากนี้นะตัว Deep ตัว Deep Brain Chain นั้นเนี่ยยังมี layer ความเป็นส่วนตัวนะเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครสามารถแบ่งปันข้อมูลที่ละเอียดอ่อนโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยไม่ได้รับอนุญาตได้นะครับ โดยบริษัทขนาดใหญ่มักใช้ตัว Deep Brain Chain นะเขาบอกว่าบริษัทใหญ่นั้นเนี่ยจะนะมาใช้ตัว Deep Brain Chain เนี่ยเพื่อพัฒนาเกมนะบนคลาวด์นะการจำลองเซมิคอนดักเตอร์และก็อุตสาหกรรมอื่นๆด้วยนะแต่ว่าดูข้อมูลนะราคาของเหรียญนั้นเนี่ยไม่ค่อยสะท้อนนะจาก กับเทคโนโลยีที่เขาพูดถึงเหมือนกันนะอาจจะ ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นช่วงเริ่มโปรเจกต์อยู่หรือเปล่านะใครสนใจก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของเว็บไซต์ของเขาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ส่วนเหรียญถัดไปนะก็คือตัว Nomulia นะครับผมไม่แน่ใจอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ ชื่อตัวโทเค็นเนี่ยก็คือตัว เอ็น เอ็ม อาร์ นะครับปัจจุบันมี Market Cap นะอยู่อันดับที่สองร้อยหกสิบเอ็ดนะราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดแปดสาม นะครับ เเคยทำ all time high ไว้นั้นเนี่ย ในช่วงนะประมาณเดือน เมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะซึ่งก็เป็นช่วงที่หลายคอยทำ all time high ในช่วงนั้นนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า เซนนะเออสิบเก้า เหรียญนะ สิบเก้าจุดห้าห้า เหรียญนะครับซึ่งถ้าดูข้อมูลนะของโปรเจกต์นี้นั้นเนี่ยตัว Numerian นั้นเนี่ยเป็นเขาบอกว่าเป็นซอฟต์แวร์นะช่วยที่นะ ช่วยจัดการพอร์ตการลงทุนของ hedge fund นะและแพลตฟอร์มการซื้อขายนะโดยประโยชน์หลักๆของตัว Numeria นะคือช่วยให้กองทุนนะ hedge fund นะและสถาบันการเงินอื่นๆนะ สามารถเข้าถึงกลยุทธ์การซื้อขายที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้นนะโดยไม่ต้องจ้างบุคลากรนะที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้เลยก็ได้นะครับ ซึ่งเหรียญของเครือข่ายนะที่เรียกที่มีชื่อย่อว่า เอ็น เอ็ม อาร์ นั้นเนี่ย ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้นะครับสามารถชำระค่าบริการได้โดยตรงนะบนแพลตฟอร์มนะและเป็นสิ่งที่สร้างแรงจูงใจนะให้ผู้ใช้นะมีส่วนร่วมกับกิจกรรมบนเครือข่ายนะครับโดยเหรียญ เอ็น เอ็ม อาร์ นะครับสร้างบนบล็อกเชนของตัว Ethereum นะครับและ จะใช้ เพื่อเป็นรางวัลนะครับแก่เทรดเดอร์นะที่ คาดการณ์การเคลื่อนไหวของตลาดได้อย่างถูกต้องนะครับโดยตัว Numeria เนี่ยมีแอปพลิเคชันสำหรับเทรดเดอร์อยู่สองแอปพลิเคชันด้วยกันนะก็คือตัวแรกก็เนี่ยก็คือตัว Numeria Tournament นะครับซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์รายสัปดาห์ที่อนุญาตให้ทุกคนคาดการณ์การเคลื่อนไหวของตลาดนะครับโดยผู้ที่คาดการณ์ได้อย่างถูกต้องจะได้รับรางวัลนะเป็นเหรียญตัว เอ็น เอ็ม อาร์ นะครับส่วนอีกแอปพลิเคชันสำหรับเทรดเดอร์อีกตัวหนึ่งนะก็มีชื่อว่าตัว Signal Competitor นะครับมีลักษณะเหมือนตัว Numeria Tournament นะโดยจะให้รางวัลนะแก่ผู้เข้าร่วมด้วยเหรียญ เอ็น เอ็ม อาร์ เหมือนกันนะครับถ้าหากสามารถทำนายการเคลื่อนไหวของตลาดโดยใช้ indicator พื้นฐาน หรือเทคนิคได้สำเร็จนะก็จะได้รางวัลตัวนี้ไปนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นเหรียญต่างๆนะครับอ้างอิงตามบทความนะของทาง learn dot bybit นะครับแล้วก็มีอีกเหรียญหนึ่งนะที่ผมคิดว่า เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางตรงนะแต่ทางเป็นเป็นทางอ้อมนั่นคือตัว Dogecoin นั้นนะ Dogecoin นั่นเองนะโดย Dogecoin นั้นเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ทำเกี่ยวกับโปรเจกต์ เอ ไอ อะไรนะแต่ว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องก็คือเกี่ยวข้องกับ Elon Musk นั่นเองนะครับซึ่งเขาเองนั้นเนี่ยก็เรียกว่าชอบเหรียญนี้เป็นพิเศษเป็นพิเศษเหมือนกันนะดังนั้นนั้นเนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่า Dogecoin นั้นเนี่ยจะถูกเรียกว่า integrate นะมารวมกับแพลตฟอร์ม เอ ไอ ตัวใหม่ของ Elon หรือเปล่านะเหมือนกับเขาที่เหมือนกับที่เขาเคยทำนะกับตัว ทวิตเตอร์นะครับ นั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้นะครับส่วนภาพรวมตลาดวันนี้นะตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยก็ยัง ย่อต่ำลงมานะครับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะก็ยังเลเวลอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ปลายๆ สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่น อยู่ตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็ตัวค่า Bitcoin Fear and Greed Index นะวันนี้นะครับยังอยู่ที่ค่า Greed อยู่นะครับ วันนี้ย่อต่ำลงมานะอยู่ที่ค่า ห้าสิบสอง นะครับอยู่ที่ Neutral นะครับย่อต่ำลงมาเข้าใจว่าน่าจะย่อต่ำลงมา กว่าเมื่อวานนะเมื่อวานอยู่ที่ค่า Greed อยู่นะครับก็เป็นไปตามราคานะของตัว Bitcoin ที่ย่อต่ำลงมาด้วยนะครับราคา เอ่อ daily วันต่อวันนั้นเนี่ยหรือแม้แต่สัปดาห์ต่อสัปดาห์เนี่ยผมคิดว่าก็คงแกว่งอยู่แบบนี้นะแต่ในระยะ long term แล้วเนี่ยผมยังเชื่อว่า Bitcoin ยังจะสามารถที่จะ ไปต่อได้มากกว่านี้นะครับอีกห้าปีสิบปีนะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะที่อยากจะมาแชร์ ให้เพื่อนๆนะครับสำหรับตัวโปรเจกต์คริปโตที่ทำในเรื่องของ เอ ไอ นะครับ ก็สำหรับวันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังวันนี้ครับแค่นี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ